สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะคะ ที่มีหลายๆท่านนะคะ สอบถามกันเอาไว้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้เตยเคยลงไปแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นคลิปแยกมาต่างหากให้นะคะ วันนี้เตยก็เลยจะขอเอามาแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของตัวกระเป๋าที่มีหลายๆท่านสอบถามว่า ถ้าตรงด้านข้างค่ะ ไม่มีแมงมุม ตรงนี้จะต้องทำยังไงใช่ไหมคะ จริงๆแล้วใบนี้ค่ะ แพทเทิร์นทั้งหมดของตัวกระเป๋าค่ะ เราทำเหมือนกันกับตัวกระเป๋าของ EP 91.1 91.2 ได้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าในตรงของส่วนฐานทั้งหมดเราก็เลยต้องถักเท่ากัน เราดัดแปลงแค่เฉพาะตรงด้านข้างตรงนี้ค่ะ ที่จะทำเปลี่ยนจากลายแมงมุมเป็น F1 โซ่ 1 สลับกันเท่านั้นเองค่ะ ถ้านับเฉพาะตัว F ตรงนี้นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 16 หลักก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 หลัก ตามนี้นะคะ ทีนี้ตรงด้านหน้าก็เท่ากันกับตัวของ EP 91 อย่างที่เตยบอกก็คือ ตรงนี้จะอยู่ที่ 26 หลัก ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราถักแล้วได้ลายตามนี้ค่ะ ก็คือสามารถทำได้เลย ไม่ต้องกังวลใจว่าถักออกมาแล้วขนาดทำไมไม่เท่ากัน เพราะเราจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือ แล้วก็การใช้เข็มประกอบด้วยนะคะ เวลาดึงอะไรอันนี้มันก็มีผลเหมือนกันที่ทำให้ขนาดของตัวกระเป๋า มันจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เท่ากันต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง ส่วนใบนี้ค่ะ เตยจะใช้เป็นเชือกร่มแบบไม่มีดิ้น และใบนี้ค่ะ เท่าที่ดูนะคะ เตยจะชอบแบบไม่มีดิ้นมากกว่า ก็จะใช้เชือกโดยรวมทั้งหมดแล้วค่ะ อยู่ที่ 500 กรัมนะคะ ทีนี้ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เตยก็ติดแม่เหล็กแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าในตัวปากกระเป๋าค่ะ ก็จะทำเป็น F 2 แถวก่อน แล้วก็ปิด X ส่วนสายกระเป๋าค่ะ ใบนี้จะขนาดเท่ากันกับไซส์ L ดังนั้นค่ะ ในตอนช่วงหลังนี้ค่ะ เตยก็จะทำตามที่ลูกค้าสั่งกันนะคะ ซึ่งไซส์ L เตยจะถักโซ่ของส่วนสายค่ะ จะอยู่ที่ 120 โซ่ ส่วนไซส์ S กับไซส์ M ก็จะถักโซ่เริ่มต้นอยู่ที่ 100 โซ่นะคะ นี่ มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ส่วนในตัวปากกระเป๋าเวลาที่ถักเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หลายๆท่านสอบถามว่าทำไมถักแล้วมันปากมันอ้าแบบนี้ เพราะเวลาที่เราทำเสร็จใช่ไหมคะ ตัวทรงกระเป๋านี้เราให้มันโค้งลงมาแบบนี้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราทำเป็นแบบปากตรงๆมาเลยใช่ไหมคะ มันก็จะลักษณะเหมือนถุงผ้า มันก็จะไม่โค้งลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นกิมมิคหรือว่ามันจะเป็นส่วนที่ช่วยให้กระเป๋าเก๋ขึ้น และเวลาที่เราใช้ไปอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเข้าทรงตามรูปรอยของตัวกระเป๋าของเราเองนะคะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งถักมาใหม่ มันก็อาจจะมีบ้างที่แบบมันยังตึงอยู่แบบนั้นนะคะ นี่ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถถักตามกันได้นะคะ แล้วก็สามารถนะคะซื้อนี่ได้ตามที่นี่ได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ